สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม Dynasty Hero นะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูศึก PVP หรือว่า ประลองยอดฝีมือนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะลงอะไรแล้วนะฮะก็ลงแต่ประลองยอดฝีมืออย่างเดียวเลยนะครับ โอเคนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับว่า วันนี้จะมีคู่สนุกๆให้เราได้ดูไหมนะฮะ เปิดมาก็เจอเลยนะครับ ท่านผู้ชมดูที่สนามที่2นะฮะ12 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ทีมซ้ายมือ 53 ล้านนะครับ ส่วนทีมขวามือ 52 ล้านนะฮะ ซึ่งตัวละครเนี่ยมี 5 ตัวเท่ากันเลยนะครับ ทีมซ้ายเนี่ยพลังลบมากกว่าล้านหนึ่งนะฮะ จะได้เปิดก่อนนะครับ เสี่ยวเกี้ยวเปิดไปครับ บวกโทสะแล้วก็บวกเกาะนะฮะ อู้สุมาอี้1.2 ล้านเลยนะแรงใช้ได้นะครับ เตียวเลี้ยวเปิดประสาน2.8 ล้านเก็บไป1นะฮะเก็บเตียวเลี้ยวฝั่งศัตรูไปได้นะครับ ตัวละครเนี่ยบวก8บวก9ทุกตัวนะครับ ทั้งสองทีมเลยนะครับบวก8บวก9หมดเลยนะ อาจจะมีทีมซ้ายที่เป็นซูมาอี้เนี่ยยังคงบวก7อยู่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวแดงมันหาเศษยากนะครับ ต้องใช้เวลานะ แต่แฮหัวตุ้นทีมขวามือก็ดูถูกไม่ได้นะครับ ตอนที่เปิดเกมมาเนี่ยผมเห็น skill พี่แกเนี่ยเกือบ2 ล้านเลยนะ กระโดดใส่เสียวเกี้ยวเลือดหายไปประมาณ 70% นะไม่รู้จะแรงอะไรขนาดนั้นนะ เสียวเกี้ยวเปิด skill มาครับ สัตว์เทพก็หิวเลือดนะฮะ โอ้โห2 ล้านนะฮะสุมาอี้ เก็บศัตรูได้1ตัวได้ออกอีกครั้งนะครับ เสียวเกี้ยวทีมซ้ายน่าสงสารเอาพูดไม่ทันขาดคำนะ ไปแล้วนะครับเสียวเกี้ยว สุมาอี้ยังคงความแรงอยู่นะครับ ฮิวเลือดให้สุมาอี้น้อยนะฮะ เสียวเกี้ยวออก skill ครับไดโรอมตะแล้วก็บวกค่าโทสะด้วยนะฮะ ตอนนี้ตัวละครหลักทีมซ้ายมือไปแล้วนะครับ สุมาอี้เก็บ3ไหมยังนะฮะเหลือตัวละครหลักอยู่นะครับ เรียบร้อยสุมาอี้โดนเก็บไปเตียวเลี้ยวเปิดไปยังวันนี้ครับเรียบร้อย ไม่เสียเวลาเก็บไปเลยนะ ก็เป็นชัยชนะของทางด้านทีมซ้ายมือนะ ก็เหลือเตียวเลี้ยวกับเตียวครับ2ตัว เลือดนี่ก็เหลือเยอะใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะฮะเราไปดูคู่ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเป็นทีม ไม่ใช่ทีมสิ <laughs> สนามที่3นะฮะ ทีมซ้ายมืออย่างนี้ทีมซ้ายมือ46ล้านนะครับส่วนทีมขวามือ47ล้านนะครับทีมซ้ายมือเนี่ย จำนวน5ตัวนะครับพลังน้อยกว่า ทีมขวามือเนี่ยมี6ตัวพลังมากกว่านะครับ เราไปดูกันเลยนะว่าจะสู้กันดุเดือดแค่ไหนนะระหว่างคู่นี้นะครับ ทีมซ้ายเปิดมาด้วยจิวยี่ครับ2ล้านไหมไม่ถึงนะโอ้ติดเผาไหม้ไปเกือบทั้งทีมนะฮะ จูลงเปิดไปครับ3.6 ล้านเบาๆนะฮะ โอ้จูลงบวก8เลยนะไม่ธรรมดานะครับเนี่ย เซียวเกี้ยวออก skill ไปครับบวกโทสะแล้วก็บวกโล่อมตะนะ กำเหลงไปสับบางทองทำไมล่ะ บางทองมีโล่อมตะนะครับโดนสับไม่เข้านะ เรียบร้อยครับ เป็นเล่าปีหรือเปล่าใช่นะเล่าปีทีมซ้ายมือโดน ตัวละครหลักเก็บไปนะเมื่อกี้นะ ตอนนี้ทีมซ้าย มีจูล่งติดมึนงงอยู่นะครับ ทำให้โจมตีไม่ได้นะครับ ตอนนี้ทีมซ้ายเหลือแค่3ตัวแล้วนะครับ ทีมขวาเหลืออยู่4ตัวนะครับ หายไปทีมละ2ตัวจิวยี่เปิดมาจังหวะนี้ครับ บางทองไม่รอดแน่ๆเรียบร้อยครับ ตอนนี้เหลือแค่เสียวเกี้ยวกับจูล่งแล้วนะฮะ จูล่งเก็บได้1ตัวครับ เสียวเกี้ยว แลกโล่อมตะนะ กำเหลง2ครั้งแล้วนะครับไปสับตัวมีโล่อมตะตลอดเลยนะฮะ ช็อตนี้เลยครับผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าทีมซ้ายเขาชนะได้ยังไง ถ้าจูล่งตายคือจบเลยนะ หิวเลือดไปครับ400,000 จูล่งออก skill ไปครับ เก็บได้1เป็นเก็บกำเหลงไปนะครับ ตอนนี้ยังคงอันตรายอยู่นะฮะสำหรับทีมซ้ายมือ เขาจะพลิกสถานการณ์ได้ไหมนะครับ เก็บได้1เรียบร้อยครับเสียวเกี้ยว ตอนนี้เหลือแค่ตัวละครหลักตัวเดียวแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะครับ โอ้จูลงทีมนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับบวก8เลยทีเดียวนะก็เป็นชัยชนะของทีมซ้ายนะ ตอนแรกผมก็ลุ้นมากนะครับว่าทีมซ้ายเขาชนะได้ยังไง ลุ้นด้วยว่า ทีมขวาจะปิด damage ได้ไหมนะครับสุดท้ายก็เป็นทีมซ้ายชนะไปนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอ cap รูปไปทำปกหน่อยนะ โอเคนะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูที่คู่ต่อไปกันก่อนเลยนะครับ คู่ต่อไป อ่ะเป็นคู่นี้แล้วกันเนาะ เป็นสนามที่6นะฮะ ทีมซ้ายมือ47ล้านนะครับส่วนทีมขวามือ42ล้านนะฮะ เรามาดูกันว่า ทีมไหนจะชนะนะครับ ไม่ต้องดูหรอกเพราะว่าทีมซ้ายก็ชนะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทีมซ้ายมันขึ้นว่าชนะนะทีมขวาแพ้นะครับ โอเคเราไปดู reaction การต่อสู้ดีกว่านะ จิวยี่ทีมซ้ายเปิดไปครับ ล้านหนึ่งไหม ไม่ถึงนะแต่ติดเผาไหม้ไปถึง3ตัวเลยนะครับคุ้มเลย เสี่ยวเกี้ยวเปิดไปครับ บวกโทสะแล้วก็โลกอมตะ อ้วนสุด อุ้ยรีบองเมื่อกี้เลือดหมดหลอดไม่ใช่เหรอ อ๋อเรียบร้อยนะครับ น่าจะเป็น skill บางอย่างนะ กำเหลงเปิดมาจังหวะนี้ครับเก็บตัวละครหลักไปได้ครับ แล้วก็กำเหลงได้เบิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะ ไปตีกาเซียงแต่กาเซียงยังคงความถึกอยู่นะครับ ตอนนี้เสียไปแค่ทีมละ1ตัวเท่านั้นเองนะครับ อ้วนสุดเปิดไปครับบวกโทสะนะ ออก skill ได้รัวๆเลยนะ2ทีมนี้ โอ้กาเซียงก็แรงอยู่นะครับ ทำให้ทีมซ้ายติดพิษไปถึง2เลย เรียบร้อยครับ กำเหลงเก็บไปถึง3เลยนะจังหวะนี้โอ้ไม่ธรรมดานะครับ คือ ผมยังอึ้งอยู่เลยนะว่า กำเหลงบวก9มันโหดขนาดนั้นเลยนะ เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้แกเบิ้ลไป3ตัวเลยนะครับ ออก skill ครั้งแรก ตาย1แล้วก็โจมตีปกติตายอีก1แล้วก็ออก skill ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตายอีก1เป็น3ศพนะคือแบบ ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดแล้วนะ <laughs> เป็นจุด peak จริงๆนะจุด peak จริงนะครับ โอเคเราไปดูกันต่อที่คู่ต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ อีกสักคู่หนึ่งแล้วกันนะครับ มีไหมเอ่ย อ่ะงั้นเอาเป็นสนามที่10แล้วกันนะครับ ทีมซ้ายมือ33ล้านนะครับส่วนทีมขวามือ34ล้านนะ ทีมซ้ายมือเนี่ย มีจำนวนมากกว่าตัวหนึ่งนะครับแต่จะด้อย แต่จะเสียเปรียบเรื่องพลังรบที่น้อยกว่า1ล้านนะ โอเคไปดูกัน ทีมขวามือก็เป็นทีมยอดฮิตประมาณ ช่วงเกือบๆ1เดือนที่แล้วก็เป็นทีมยอดฮิตเลยนะครับทีมนี้นะ เดี๋ยวเลี้ยวเจอครับเสียวเกี้ยวนะครับทีมยอดฮิตเลย โอเคนะ จิวยี่ทีมซ้ายเปิดไปครับ500,000ไหมไม่ถึงนะฮะแต่ติดเผาไหม้ไปถึง3ตัวนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวเปิดกลับมาครับ3ล้านถ้วนๆไปนะฮะ ไม่คุ้มเลยนะครับทีมซ้ายมือ ออกไป500,000ได้คืนมา3ล้านนะโอ้ไม่รู้จะแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ทีมซ้ายเหลือ3ตัวนะหายไป2แล้วนะ กลับกันทีมขวายังคงเหลือเท่าเดิมอยู่4ตัวเท่าเดิมนะ แต่มันจะมีตัวพีคๆอย่างกำเหลงนี่แหละนะครับ ดูถูกไม่ได้เลยนะฮะ damage แรงนะครับ เสี่ยวเกี้ยวทีมขวานะฮะ ทีมซ้ายก็เหมือนกันนะครับบวกโทสะแล้วก็บวกโล่อมตะให้เพื่อน1 turn ฮะ เดี๋ยวเลี้ยวเปิดมาจังหวะนี้โอ้ติดหลบหลีกนะครับ ถ้าไม่ติดหลบหลีกเมื่อกี้กำเหลงเป็นศพไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ทีมซ้ายยังถูกกดดันอยู่นะครับถูกกดดันหนักมากนะตอนนี้นะฮะ จิวยี่เปิด skill ไปนะ หลักล้านหรือเปล่าเกือบนะฮะแต่ติดเผาไหม้ไปทุกตัวเลยนะครับ อาจจะเป็นจุด peak ก็ได้นะ กำเหลงเก็บหนึ่ง กำเหลงเก็บอีก2ไหมยังนะฮะกำเหลงเก็บไปได้แค่2ตัวท่านเองนะครับ โอ้กำเหลงติดหลบหลีกอีกแล้วนะครับดวงดีมากนะฮะกำเหลง ถ้าไม่ติดหลบหลีกเมื่อกี้ผมว่าไม่น่ารอดนะกำเหลงเมื่อกี้นะ ยังครับอู้ยดวงดีมากเลยครับเมื่อกี้กำเหลง เรียบร้อยนะครับ โอ้ดวงดีมากนะฮะดวงดีอะไรขนาดนั้นนะครับ แหม ก็คลิปนี้มีจุดพีคอยู่3คู่นะครับคู่แรกคือคู่ของจูล่งนะจุดพีค ส่วนคู่ที่2ก็คือคู่กำเหลงคู่เมื่อกี้นะครับ ที่ออก skill เก็บไป3ตัวนะ ก็เป็นจุดพีคเหมือนกันนะครับ มาตานี้ตาสุดท้ายกำเหลงก็จุดพีคอีกแล้วนะ ดูเหมือนว่ากำเหลงจะกลับมาติด top เซิร์ฟหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับแต่เห็นหลายๆทีมเขาใช้กันอยู่นะ แต่ส่วนมากที่ใช้ก็หลักบวก8บวก9นั้นเลยนะครับ ผมคงไม่ไหวนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประลองยอดฝีมือในวันนี้นะครับ ก็มีจุดพีค3คู่เลยทีเดียวหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความสนุกแล้วก็การลุ้นแบบเยี่ยวเหนียวเลยนะ <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ